รู้เท่าทันสื่อ การหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต การหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต คือการฉ้อโกง หรือการล่อลวงผ่านทางช่องทางออนไลน์ เช่น โซเชียลมีเดีย อีเมล เว็บไซต์ โดยมิจฉาชีพจะใช้วิธีต่างๆ เพื่อหลอกล่อเหยื่อให้ให้ข้อมูลส่วนตัว โอนเงินหรือกระทำการบางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อผู้หลอกลวง และอาจก่อให้เกิดความเสียหายกับเหยื่อ เจ็ด ประเภทการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต ประเภทที่ หนึ่ง การหลอกลวงโดยใช้คลิกเบต ตามบัญญัติศัพท์ พาดหัวยั่วให้คลิกหรือคลิกเบต หมายถึงพาดหัวข่าวหรือพาดหัวข้อเนื้อหา เพื่อดึงดูดความสนใจ กระตุ้นให้ผู้อ่านมีความอยากรู้อยากเห็น เนื้อหาบิดเบือนไม่ถูกต้อง บางเว็บไซต์หลอกให้คนคลิกเข้าไปดูโฆษณาเพื่อสร้างรายได้จากโฆษณา นอกจากนี้ยังแพร่กระจายข่าวปลอม ใช้หัวข้อที่ดึงดูดความสนใจเพื่อให้เกิดการแชร์ต่อ โดยอาจมีจุดประสงค์ทางการเมือง เศรษฐกิจ หรือเพื่อสร้างกระแสเท็จ ประเภทที่ สอง การหลอกลวงทางอีเมลปลอม มิจฉาชีพจะส่งอีเมลแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ ธนาคาร บริษัท หรือองค์กรต่างๆ เพื่อให้เหยื่อเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือคลิกลิงก์อันตราย จุดประสงค์ก็เพื่อขโมยรหัสผ่าน เลขบัญชีธนาคาร หรือทำให้เหยื่อติดมัลแวร์ อีเมลจะแจ้งว่าบัญชีของคุณถูกล็อก กรุณาคลิกที่นี่เพื่อตั้งรหัสผ่านใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นลิงก์ปลอมที่มิจฉาชีพแนบมากับอีเมลปลอม ประเภทที่ สาม การหลอกลวงทางโทรศัพท์ มิจฉาชีพจะโทรมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือธนาคาร เพื่อหลอกล่อให้เหยื่อโอนเงินหรือให้ข้อมูลส่วนตัว จุดประสงค์ก็เพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัว หลอกให้โอนเงินหรือเข้าถึงบัญชีธนาคาร ตัวอย่างเช่น โทรมาหลอกว่าเป็นตำรวจ แจ้งว่ามีหมายจับและให้เหยื่อโอนเงินเพื่อเคลียร์คดี อ้างว่าเป็นธนาคารแล้วขอรหัส โอ ที พี เพื่อล้วงข้อมูลบัญชี ประเภทที่ สี่ การหลอกให้รักทางออนไลน์ มิจฉาชีพจะสร้างตัวตนปลอมบนโซเชียลมีเดีย พยายามสร้างความสัมพันธ์กับเหยื่อและขอให้โอนเงิน จุดประสงค์ก็เพื่อหลอกให้เหยื่อตายใจและโอนเงินโดยอ้างเหตุผลต่างๆ ตัวอย่างเช่น อ้างว่าป่วยเป็นโรคมะเร็ง ต้องการให้โอนเงินมาช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาล ประเภทที่ ห้า การหลอกลวงด้วยกลโกงทางการเงิน มิจฉาชีพจะหลอกให้เหยื่อร่วมลงทุนหรือให้เงินโดยอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูงในระยะเวลาอันสั้น จุดประสงค์ก็เพื่อหลอกให้เหยื่อร่วมลงทุนในธุรกิจปลอม แชร์ลูกโซ่ หรือคริปโตเคอเรนซีที่ไม่มีอยู่จริง ตัวอย่างเช่น ลงทุนเพียง หนึ่งพัน บาท รับกำไร หนึ่งหมื่น บาท ใน เจ็ด วัน ประเภทที่ หก การหลอกลวงทางข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส มิจฉาชีพจะส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ปลอมที่แอบอ้างเป็นธนาคารหรือหน่วยงาน เพื่อให้เหยื่อคลิกลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัว จุดประสงค์เพื่อหลอกให้เหยื่อกดลิงก์หรือขโมยข้อมูลทางการเงิน ตัวอย่างเช่น บัญชีของคุณมีการใช้จ่ายผิดปกติ กรุณาคลิกที่นี่เพื่อตรวจสอบ และประเภทที่ เจ็ด การหลอกลวงผ่านตัวตนปลอม มิจฉาชีพจะใช้บัญชีปลอม หรือใช้โปรไฟล์เป็นบุคคลที่เชื่อถือได้ เช่น คนดัง หรือเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อหลอกลวง จุดประสงค์เพื่อหลอกเอาเงิน ข้อมูลส่วนตัว หรือให้เหยื่อกระทำการบางอย่างตามที่ต้องการ เช่น แอบอ้างเป็น ซี อี โอ ของบริษัท สั่งให้พนักงานโอนเงินไปยังบัญชีปลอม
ข่าวที่เกี่ยวข้อง การหลอกลวงโดยใช้คลิกเบต เว็บคลิกเบตผุดข่าวปลอม เสี่ยตันไม่ช่วยพี่ตูน ชาวเน็ตด่าขลม โปรดอย่าแชร์ แท้จริงแล้ว เสี่ยตันก็ร่วมบริจาคเงินในครั้งนั้นด้วย ข้อสังเกตการหลอกลวงโดยใช้คลิกเบต หนึ่ง ใช้หัวข้อพาดหัวยั่วให้คลิก สอง ข่าวหลอกลวงไม่น่าเชื่อถือ สาม อาจนำไปสู่เว็บไซต์ที่มีไวรัส การหลอกลวงโดยใช้อีเมลปลอม เตือนภัยมิจฉาชีพปลอมอีเมลธนาคาร อ้างเป็นพนักงาน หลอกให้คลิกลิงก์หรือเว็บต่างๆ เพื่อดึงเอาข้อมูลเราไป ข้อสังเกตการหลอกลวงโดยใช้อีเมลปลอม หนึ่ง ที่อยู่อีเมลของผู้ส่งผิดปกติ สอง ร้องขอข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงิน สาม มีลิงก์หรือไฟล์แนบที่น่าสงสัย การหลอกลวงทางโทรศัพท์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงิน ดูดเงิน สามล้านบาท อ้างเป็นคนใหญ่คนโต กดดันให้ผู้เสียหายรีบโอนเงิน ท่านมีใบสั่งค้างชำระ บัญชีเงินฝากของคุณถูกอายัด โทรจากธนาคาร ข้อสังเกตของการหลอกลวงผ่านโทรศัพท์ หนึ่ง อาจจะโทรหรือส่งข้อความทางโทรศัพท์มา สอง สร้างสถานการณ์ให้เราหลงเชื่อได้ง่าย สาม หลอกขอข้อมูลส่วนตัวของเรา การหลอกให้รักทางออนไลน์ สาวถูกหลอกให้รักเสียเงิน สามแสน บาท ทั้งเจ็บใจทั้งช้ำใจ ตอนนี้ฝ่ายชายหายวับไปกับตา เธอ เขาป่วยเป็นมะเร็ง แต่เรามีเงินไม่พอจ่ายค่ารักษา จริงเหรอ เธอต้องจ่ายค่ารักษาอีกทั้งหมดเท่าไหร่ หมอบอกว่าขาดอีกสามแสนน่ะ สามแสนเองเหรอ ได้ เดี๋ยวเขาโอนให้นะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ตูมตูมตูม ทำไมเธอไม่รับสายเขา เป็นไงบ้าง โอเคไหม คุณไม่สามารถส่งข้อความให้ผู้ใช้รายนี้ ข้อสังเกตมิจฉาชีพหลอกให้รัก หนึ่ง เขาจะไม่ใช้รูปของตัวเอง แต่จะใช้รูปโปรไฟล์ของคนหน้าตาดี สอง หลอกขายฝันให้เรา สาม หลอกเอาเงินของเรา สี่ ล้วงเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปขาย การหลอกลวงด้วยกลโกงทางการเงิน ลุงแสบ อ้างเบื้องสูง หลอกลงทุน หนึ่งพัน แลก สิบ ล้าน ฝ่ายนั้นหลงเชื่อ สูญเงินไปกว่าหลักล้าน ข้อสังเกตการหลอกลวงด้วยกลโกงทางการเงิน หนึ่ง ชวนลงทุนในงบน้อยแต่ได้ผลกำไรมาก สอง หลอกไปเปิดบัญชีม้า การหลอกลวงทางข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส ระวัง เอส เอ็ม เอส หลอกลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตแอปทางรัฐ โดยจะส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส ให้เรากรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนรับเงินหมื่น ข้อสังเกตการหลอกลวงทางข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส หนึ่ง เว็บไซต์ปลอมมักจะลงท้ายด้วย ดอท ซี ซี สอง ลิงก์ที่ส่งมามักจะสะกดชื่อผิดหรือข้อความผิด สาม ไม่มีที่มาของลิงก์ที่แน่ชัดว่ามาจากใครที่ไหน การหลอกลวงผ่านตัวตนปลอม เตือนภัยมิจฉาชีพปลอมเป็นหมีเนยหลอกถ่ายคลิป หวังข่มขู่เพื่อเอาเงิน ข้อสังเกตการหลอกลวงผ่านตัวตนปลอม หนึ่ง ใช้รูปโปรไฟล์คนดังหรือคนที่มีกระแสอยู่ณตอนนั้น สอง หลอกให้เราส่งข้อมูลส่วนตัว อ้างเพื่อจะส่งของขวัญมาให้ สาม ส่งข้อความคุกคามเรา
แนวทางการป้องกันและรับมือ หนึ่ง ตั้งสติให้มั่น สอง ห้ามให้ข้อมูลสำคัญ สาม ไม่กดลิงก์ที่ไม่น่าเชื่อถือ สี่ ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการหลอกลวง ห้า แจ้งความหรือโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สมาชิกของกลุ่มค่ะ นางสาวกรกมลทองสวัสดิ์เลขที่ ยี่สิบ นางสาววรนุชสุภาพเลขที่ สามสิบ นางสาวสุพรรษาทรแอร์เลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ